ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม อีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปในวันนี้ทุกคนก็มาทำการสรุปการแจกฟรีทั้งหมดและทุกคนย้ำว่าเป็นการแจกฟรีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอีเวนต์ภายในตัวเกมทุกคนแล้วก็การแจกฟรีภายนอกตัวเกมนี่นะครับก็จะมีการอะไรแจกฟรีกันบ้างเรามารับชมในคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก่อนไปรับชมมันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกม เติมเกมถูกทะลุมิติ เป็นเพจรับเติมเกมที่รวดเร็วและปลอดภัยถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพราะมีส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FIFA หรือ Free Fire ก็มีนะครับ สายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับ ทักไปได้ที่เพจของ Inback เติมเกมถูกทะลุมิติได้เลยนะครับ โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการสรุปการแจกฟรีทั้งหมดทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอีเวนต์หรือภายในตัวเกมทั้งหมดนะครับแล้วก็การแจกฟรีภายนอกของตัวเกมด้วยเลยนะครับก็จะมีอะไรกันบ้างเรามารับชมกันเลยทุกคนก็มาเริ่มที่ในส่วนของการแจกฟรีภายในตัวเกมกันก่อนนะครับ เริ่มที่ในส่วนของ login bonus ทุกคนก็ล็อกอินครบ เจ็ด วันนะครับ อันนี้ก็รับไปเหมือนเดิมทุกคนสำหรับในส่วนของ หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin หรือว่า ห้าสิบ ทองนี่นะครับ อันนี้ก็ล็อกอินครบ เจ็ด วันรับไปทันทีนะผมสำหรับในส่วนของ login bonus นี่นะครับ และต่อมาก็คือในส่วนของ The Football Festival Pre-Season นะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของ Special Login Bonus นะครับล็อกอินครบ เจ็ด วันทุกคนรับไปทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น EXP Training Program เลยทุกคนหรือว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น Item Up Level เลยเนี่ยนะทุกคนก็รับไปแบบเน้นๆเลยนะครับผมเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมนี่นะครับ ก็คือเป็นแคมเปญของแคมเปญนี้เลยคนสำหรับในส่วนของ The Football Festival Pre-Season เองนะครับล็อกอินครบ เจ็ด วันรับไป หนึ่งแสนสี่หมื่น EXP Training Program เลยทุกคนก็อย่าลืมล็อกอินกันด้วยนะครับ มาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะครับผมก็เริ่มที่ในส่วนของอีเวนต์แรกนะครับสำหรับอีเวนต์แรกก็ยังเป็นอีเวนต์เก่าอยู่คนสำหรับในส่วนของ Starter นะครับอันนี้ก็เล่นกับบอททุกคนรับไปนะครับผมในส่วนของรางวัลสูงสุดก็คือไอเทม ห้า ดาวคนหรือว่าไอเทมของ Nominating Contract นี่นะครับอันนี้คืออีเวนต์เก่าทุกคนก็รางวัลสูงสุดคือไอเทม ห้า ดาวนี่นะครับ และต่อมาในส่วนของอีเวนต์ใหม่ผมก็คืออีเวนต์ของทัวร์อีเวนต์ของอิตาเลียนลีกนะครับสำหรับอันนี้คนก็เล่นกับบอทเช่นกันนะครับรับรางวัลสูงสุดก็คือไอเทม Change Deal คนสำหรับการเปิดแพ็คของ พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับหรือว่า Player of the Week นี่ทุกคนก็อย่าลืมเคลียร์อีเวนต์แล้วก็ไปเปิดฟรีกันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เอาไปเปิดแล้วนะผมเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและอีเวนต์การแจกฟรีต่อมานะผมก็คือในส่วนของทัวร์อีเวนต์ของ J League นะครับก็สำหรับอีเวนต์นี้ทุกคนก็เล่นกับบอทเช่นกันนะครับผมหรือว่าเล่นกับคอมนี่นะครับก็รับรางวัลสูงสุดก็คือไอเทม สาม ดาวคนหรือว่า Nominating Contract สาม ดาวเลยนะครับอันนี้ก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับผมก็จะหมดอายุในวันจันทร์นี้นะครับผมสำหรับอีเวนต์ของทัวร์อีเวนต์ของ J League นี่นะครับ และต่อมาในส่วนของอีเวนต์ใหม่นะครับผมก็คืออีเวนต์ของ เอ เอฟ ซี Champions League นะทุกคนก็หน้าตาเหมือนเดิมครับแต่ว่ามันก็มีการแจกฟรีใหม่เลยนะครับทุกคนก็เล่นกับบอทนะทุกคนก็รางวัลสูงสุดก็คือไอเทม Change Deal เช่นกันนะครับ รับไอเทม Change Deal ไปทั้งหมด ห้า อันด้วยกันทุกคนก็คือแจกฟรีนักเตะ ห้า คนเลยด้วยกันนะทุกคนไอเทม Change Deal ทุกคนไว้สำหรับเปิดแพ็คนะทุกคน ไอเทม change deal ห้าอันนะผมเปิดแพ็คได้ ห้า ครั้งก็คือได้นักเตะ ห้า คนนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเคลียร์อีเวนต์กันด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นอีเวนต์ของ Challenge Event ของ Worldwide Club นะครับทุกคน อันนี้จะเล่นกับคนนะทุกคนหรือว่าเล่นกับ User นี่นะครับรางวัลสูงสุดก็คือ ห้าสิบ eFootball Coin หรือว่า ห้าสิบ ทองนะครับทุกคน มีทั้งหมด สาม Challenge ด้วยกันนะครับ เมื่อเล่นครบ สาม Challenge ผมรับไป ห้าสิบ ทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin ทันทีนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับสำหรับอีเวนต์ ห้าสิบ ทองก็ทุกคนแล้วก็ล็อกอินอีก ห้าสิบ ทองเป็น หนึ่งร้อย ทองพอดีนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของการแจกทองหรือว่า eFootball Coin นี่นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้สำหรับในส่วนของการแจกฟรีภายในตัวเกมนะครับ ก็อย่าลืมล็อกอินกันทุกคนแล้วก็เล่นอีเวนต์กันด้วยกันนะครับ มาดูในส่วนของการแจกแบบภายนอกกันบ้างทุกคนก็แจกฟรี สองพัน eFootball Point ทุกคนรับฟรีแบบง่ายๆ ภายใน หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะครับทุกคน บางคนยังไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยซ้ำนะครับ ก็ผมได้ทำการลงคลิปสอนไว้แล้วนะครับว่ารับยังไงกันบ้างทุกคนหรือว่าทำยังไงให้ได้ สองพัน eFootball Point นะทุกคน ผมก็ได้ทำการลงคลิปสอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ปักหมุดแล้วกันทุกคนว่าต้องกดรับยังไงผมในส่วนของ สองพัน eFootball Point เนี่ยนะทุกคนก็เลยจะแปะลิงก์วิธีสอนวิธีรับให้แล้วกันนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมลองดูในคอมเมนต์ปักหมุดแล้วกันนะครับ ก็คือแจกฟรีถึง สองพัน eFootball Point ทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันด้วยคนก็ใครที่ไม่รู้ว่ารับยังไงนะครับ ก็รอดูได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้พวกในส่วนของการแจกฟรีนะครับย้ำอีกทีก็คือแจกฟรี อี เอ็กซ์ พี ที่โปรแกรมนะทุกคน หนึ่งแสนสี่หมื่น อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับ แล้วก็ สองพัน eFootball Point นะทุกคน หนึ่งร้อย ทองแล้วก็ไอเทม change deal อีก หก อันนี่นะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ ก็หากผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกม เติมเกมถูกทะลุมิติ เป็นเพจรับเติมเกมที่รวดเร็วและปลอดภัยถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพราะมีส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FIFA หรือ Free Fire ก็มีนะครับ สายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับ ทักไปได้ที่เพจของ InBack เติมเกมถูกทะลุมิติได้เลยนะครับ